สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ สว่านไร้สายตัวใหม่ของยี่ห้อ STR นะพี่ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นตัวคุณภาพนะครับ เป็นตัวเกรดดีเลย มอเตอร์ของเขาจะเป็น brushless แท้นะพี่ ไม่มีประกายไฟ ไม่ใช่ brushless ปลอมนะครับ และ brushless แท้สำคัญเลยนะพี่ พี่ต้องฟังที่เสียงเครื่อง เครื่องจะแรงมากเลยนะครับ ไม่แพ้สว่านแบตตัวละ สองสามพัน แบรนด์ชั้นนำเลย งานประกอบออกมาดีมากเลยนะครับผม หัวก็จะเป็นเหล็กนะครับสามหุนสิบมิล เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ทำมาตรงนะพี่ หมดปัญหาเรื่องหัวแกว่งเจาะแล้วเบี้ยวเลยนะครับ ลองดูครับผม ใส่ดอกยาวก็ตรงเลยนะครับ ไม่มีแกว่งเลย สว่านไร้สายตัวนี้นะพี่ STR ตัวคุณภาพเนี่ยก็ใช้ได้ตั้งแต่ยิงสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้หมดเลยนะครับผมกับการใช้งานหนักนะครับ อุปกรณ์ในชุดที่มีให้ก็จะมีกล่องพลาสติกนะพี่คู่มือการใช้งาน แบตเตอรี่ก้อนใหญ่แถมให้สองก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะครับผมกับสว่านตัวนี้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ slow ได้มีไฟได้ เดี๋ยวไปลองเจาะเหล็กหนาและปูนกันเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าแรงและคุณภาพจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเจาะเหล็กนะครับแบบเต็มกำลังเลย เหล็กหนาเกือบสิบมิลนะครับผมมาต่อกับการเจาะปูนเลยนะพี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับดอกใหญ่นะพี่ เบอร์สิบสองเลยนะครับ เป็นดอกยาว STR สว่านแบตตัวเนี้ยเจาะปูนง่ายพี่ กดแป๊บเดียวก็เข้าเลยครับ มาลองกับผนังกำแพงนะครับผมนี่นะครับผมเวลาเจาะเข้าไปเจอแรงหน่วงหัวก็จะไม่หยุดนะครับ เพราะ brushless มอเตอร์ของเขาตัวนี้มีแรงหน่วงสู้เวลาเจอความหนืดได้ตลอดเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะพี่ สว่านแบตคุณภาพไม่ต่างจากตัวละ สามสี่ พันเลยครับ